โอเคนะคะก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาสอนการ เพิ่มความจำเครื่องนะครับก็ ความจำเครื่องมันก็เยอะนะครับก็ มาหลายปัจจัยนะมันมีหลายปัจจัยนะครับก็เช่น Facebook นะครับผมลองไปดูมาแล้วก็ห้าสิบกิกเลยนะครับโอ้โห เยอะมากๆครับโอ้โหเยอะมากๆครับ ก็ มันจะกินแรมของเราไงทำให้โอ้โหช้ามากครับแล้วก็ มันจะทำให้เครื่องความจำหน่วยความจำเต็มถึงแม้เราเอา เอส ดี card หรือ micro เอส ดี card ก็เหมือนกันนั่นแหละก็เอามาใส่นะฮะก็ กินอยู่ดีนะครับก็วิธีของผมนี่ก็ง่ายๆครับ เพียงคุณโหลด Greenify มานะฮะก็หาใน Play Store นะฮะก็ Greenify นะฮะพิมพ์ว่า Greenify นะฮะ Green นะก็เขียนเป็นนะฮะ Greenify นะ Fy ควาย ต่อเล่นนะฮะก็โหลดมานะฮะพอโหลดมาเสร็จปุ๊บ เข้าไปเปิดนะฮะเข้าไปเปิด เข้าไปเปิดปุ๊บ แล้วขึ้นแบบนี้ Greenify Android Forget นะฮะ root มันต้อง root ก่อนนะฮะ ใครไม่ไม่ root นี่ก็ใช้ไม่ได้นะฮะโอเคฮะ วิธีทำนะฮะวิธีปิดแอปของระบบนะฮะไม่ให้มันไม่ให้มันกินนะก็ ผมบอกไว้เลยนะฮะเวลาเวลา เวลาเลือกเนี้ยนั่นแหละครับ เช่น Facebook อ่ะจะไม่แจ้งเตือนเรานะมันจะปิดการแจ้งเตือนไปนะเราก็เลือกไปนะ ผมเลือก Facebook กับ ไลน์นะฮะแล้วก็ Manager นะฮะ Manager Messenger ไม่ใช่ Manager นะฮะก็เลือกไปนะฮะก็เลือกเสร็จ นะกดถูกต้องนะฮะ กดถูกต้องแล้วก็กดนี่ฮะ นี่ นะฮะ คุณไม่ต้องไปเสียเวลานะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดอย่างนี้นะฮะ ผมมีวิธีฮะไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเข้ามาในแอปแล้วก็กดอย่างนี้นะฮะให้คุณเข้าไปที่จุดสามจุดนี้นะฮะแล้วก็ หาคำว่าขีด ขีด Hibernation Shortcut นะ กดอย่างนี้นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้นะฮะ กดอันนี้นะฮะ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้ให้นะฮะคุณกดปุ๊บ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนนะ ไปใช้งาน คุณกดตรงนี้ปุ๊บ นะฮะ โอเคนะฮะ อันใหม่ฮะ ก็กดที่เขต Hibernation Shortcut นะ แล้วก็กดตรงที่ Hibernate Now นะฮะ ก็ ให้คุณไปดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วคุณก็กดนะฮะ โอเคฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะฮะ ก็ ก็ใช้ได้จริงนะฮะ ใช้ไม่จริงก็ด่าผมได้นะฮะ ใช้ไม่ได้จริงก็ด่าผมได้นะ ก็ ใช้ได้จริงๆนะฮะ ก็ไม่กินแรมซะด้วยนะฮะ ก็ ก็จะหยุด Facebook นะฮะ ก็ผมเตือนไว้ก่อนนะฮะ ว่าคุณจะใช้ก็ต้องปิด มันจะปิด การแจ้งเตือนของ Facebook นะฮะ ให้คุณเข้าไปดูเองนะฮะ โอเคฮะ ก็ วันนี้กด Like กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับ โอเค